ประโยคภาษาเยอรมันง่ายๆพูดกับเด็ก EPC I ne m i n u t e in Deutsch Steig bitte ins Auto ein ขึ้นรถ Steig bitte aus dem Auto aus ลงจากรถ Last u n s nach Hause fahren กลับบ้านกันเถอะ สายบิ i เธอไลซ e ร์ารุณาเงียบๆหน่อย Water b i t บ e r เ f ออัลฟ์รุณารอฉันด้วยส b i t ิ e เ f อโฟร์ซิก i ิกโปรดระวังกิฟเมนียบิ r เธอดี n ฟนเบดีนุ่มช่วยหยิบรีโมทให้ฉันหน่อย l a s s u n s z u s a m m e n e s s e n g e h e i n ไปทานข้าวกัน is d i c h gesund ทานอาหารที่มีประโยชน์นะ s p ü l b i t t e d a s geschieht ล้างจานด้วยนะ marsh b i t t e d e i n e n h a u s a u f c a b e n ทำกันบ้านด้วยนะ r o u s e ด o ฮีลฟ์มีอะไรให้ช่วยไหมกูด g e มา c h t ทำได้ดีมากขอบคุณที่มาเรียนรู้ด้วยกันแล้วพบกันใหม่ใน AP ต่อไปสวัสดีค่ะ